ต่อไปนี้จะบอกยา แก้สารพัดโรค <coughs> ต้นไม่รู้ไม่ชี้ นี่เอาเปลือก ต้นช่างหัวมัน นั่นเลือกเอาแก่นแข็ง ต้นอย่างนั้นเองเอาแต่รากฤทธิ์มันแรง ไม่มีกูของกูสะแหวงเอาแต่ใบ ต้นไม่เอาไม่เป็น นั่นเฟ้นเอาดอก ตายก่อนตายเลือกออกลูกใหญ่ๆหกอย่างนี้อย่างละช่างตั้งเกณฑ์ไว้ ดับไม่เหลือสิ่งสุดท้ายใช้เมล็ดมัน นักหกช่างเท่ากับยาทั้งหลาย คล้าวกันไปเสกคาถาที่อาถรรพ์ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะอัน เป็นธรรมชั้นหฤทัย ในพุทธนาม จัดลงหม้อใส่น้ำพอท่วมยา เคี่ยวไฟกล้าเหลือได้หนึ่งในสาม หนึ่งช้อนชาสามเวลาพยายาม กินเพื่อความ หมดสรรพโรค เป็นโรคอุดร